สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะครับ ลุ้นเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า พร้อมปรับเกณฑ์รายได้ใหม่ คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนตุลาหกสี่นี้นะครับ จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทั่วถึง เนื่องจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ได้ดำเนินโครงการมาแล้วเป็นระยะเวลา สาม ปีนะครับ ล่าสุดนะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่าขณะนี้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ในระหว่างการสรุปหลักเกณฑ์และเงื่อนไขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยคาดว่าจะเสนอนายกรัฐมนตรีได้ในเร็วๆนี้ ส่วนทางด้านนายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังระบุว่า ขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง อยู่ระหว่างการปรับปรุงเงื่อนไขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ โดยคาดว่าภายในเดือนตุลาคมนี้ จะมีข้อสรุปออกมาอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมจะพิจารณาหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเพิ่มเติม เช่น การเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน จะมีการปรับเพิ่มให้นะครับ ส่วนจะปรับเพิ่มเป็นอัตราเท่าไหร่นั้น ต้องรอข้อสรุปจากมติของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอีกทีนะครับ และจะเสนอให้คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมพิจารณาต่อไป และเสนอที่ประชุมครม.อนุมัติต่อไปนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสิ้นราว สิบสามจุดหก ล้านคนนะครับ ภายใต้คุณสมบัติเดิมที่กำหนดไว้ก็คือ มีสัญชาติไทย มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเช่น เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ หรือหากมีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ส่วนหลักเกณฑ์ใหม่ที่จะนำมาพิจารณาเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ การนำรายได้ต่อครัวเรือนมาพิจารณาแทนรายได้ส่วนบุคคลนะครับ รวมทั้งกรณีการมีรถยนต์หลายคัน การถือบัตรเครดิตมาพิจารณาประกอบด้วยนะครับ ส่วนหน่วยงานรัฐที่จะเปิดรับลงทะเบียนใหม่นั้น ในเบื้องต้นจะใช้สถาบันการเงินของรัฐเป็นหลักนะครับ ก็จะมีธนาคารออมสิน ธกส ธนาคารกรุงไทยนะครับ ทั้งนี้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมยังคงใช้สิทธิ์ได้ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ